พักละค่ะ พักละค่ะ เอ่อ รายการพักละค่ะนะคะ ก็ ขอขอขอเปลี่ยน เอ่อตัวชื่อช่องจากพอสำเภาเป็นพอพานนะคะทุกคนอ่าถ้าเห็น intro เปลี่ยนไปก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่า เอ่อพอเราไปเป็นพอสำเภาดูแล้วเนี่ย มันพิมพ์ยาก search หายากพี่จีก็เลยเปลี่ยนเป็นพอพานแม่อากาศกอไก่เป็นพักแบบพักผ่อนจริงๆ ไม่ใช่ชื่อพี่จิและมันดูง่ายต่อการค้นหา และวันนี้พี่จิอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ พี่จิเป็น เออไม่ใช่สิ ถูกเชิญมาเป็นวิทยากร อ่าก็คือในงานเอ่อตลาดนัดคุณธรรมของศูนย์คุณธรรมนะคะ ที่อยู่ใน กระทรวงวัฒนธรรมเนาะ เหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่มีใครรู้เพราะพี่จีเองก็ไม่รู้ว่าข้างหน้างานจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนะโรงแรม พี่จีได้รับรางวัลคนดีสีจังหวัดจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีที่แล้วอ่าซึ่งปีนี้เขากำลังคัดเลือกกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะประกาศ เอ่อวันที่ นะนะสิงหานั่นแหละแต่ไม่แน่ใจว่าเดือนไหนประมาณกลางๆเดือนน่ะนะเขาจะประกาศคนที่ได้รับช่วงต่อจากพี่จิอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือมาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เหมือนเป็นการอำลาตำแหน่งไปแบบ ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวมีมีคนใหม่มาแทนที่แล้วเป็นปีหกเจ็ดนะเป็นรุ่นเยาวชนซึ่งยังไม่รู้คือใครก็ต้องไปดูอีกทีนึงซึ่งมีรุ่นน้องอะ ทักมาหาแบบเยอะมากว่าพี่หนูส่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบเราก็เอาใจช่วยน้องทุกคนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้มีประสบการณ์ แล้วก็ถูกเชิญมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบเอ่อหัวข้อหลักเกณฑ์การคัดเลือกทำไมถึงได้เป็นเป็นแล้วทำอะไรบ้างจะต้องแบบว่า เอ่อปฏิบัติตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่นะคะเขาส่งมาถึงที่บ้านเลยก็คือเป็นเอ่อมาจากกองพัฒนามาตรฐานการส่งเสริมคุณธรรมกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เรียน นางสาวภัครดาก็คือ เชิญมาแบบร่วมสมัชชาคุณธรรมนะอืมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จิก็ต้องขึ้นไปเป็นไปเป็นเป็นวิทยากรพูดมีเอ่อเป็นตัวแทนภาคกลางภาคกลางเนี่ยมียี่สิบห้าจังหวัดพี่จิเอ่อเป็นหนึ่งในสี่ที่เขาคัดเลือกมาให้มาพูดนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาคัดเลือกจากอะไร <laughs> ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆมีจดรู้รู้อีกทีนึงคือมีจดหมายอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีคนแบบโทรมาแบบน้องสะดวกไหมอะไรเงี้ยพี่จะเชิญมาอะไรเงี้ย พี่จิงอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้า แล้วเดี๋ยวก็จะไป เอ่อ survey แถวห้องประชุมก่อน ไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ผมนะติดกิ๊บสองข้าง แต่งน้ำ แล้วก็ฉีดสเปรย์ไปด้วยเข็งๆเออ นี่ชุดวันนี้นะครับเป็นชุดสีชมพูเป็นผ้าไทย แล้วก็ใส่กางเกงสีดำ ก็ดูทันสมัยขึ้นมาก็ไม่ใช่ไทยจ๋า นะชุดไทยสามารถแมทได้นะทุกคน น่าแต่งเสร็จแล้วแต่เราจะ ไปที่ห้อง ที่จัดงานกัน เมื่อกี้เราไปร่วมพิธีเปิดมาแล้ว แล้วก็แอบแวบมากินข้าวอ่าแล้วก็อยู่กับน้อง
ธิดา
ชิดาค่ะคนดีสี่จังหวัดจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อืมวันนี้มากินข้าวกับน้องมากันสองคนเพราะว่าคนอื่นเขากินกันหมดแล้วเหลือเราเนี่ยแหละที่ยังไม่มาแล้วก็อยู่กันกันสองคนในห้องอาหาร ไปกินข้าวก่อนนะครับ
มีบางคำกับมีเหมือนกันที่สั่นๆนะคะ
อยู่ในงานแล้วเร็วเข้ากล้องได้
ค่ะก็วันนี้นะคะจังหวัดระยองก็เป็นเจ้าภาพในการ
อันนี้เป็นเวทีใช่ไหม
ยี่สิบห้า
อันนี้เป็นโต๊ะของหัวหน้าส่วน
จังหวัดนะคะก็ขอฝากคนระยองนะคะว่าอย่าท้อนะคะเรื่องคุณธรรมเรื่องความดีค่ะ
นะ คนไปพักเที่ยงกันอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวเราจะเป็นคิวต่อไปที่ขึ้นไปพูด
ทำต่อไปจับต้องได้นะคะแล้วก็จะเป็นอะไรที่คูลมากๆในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ทุกท่านอย่างยิ่งที่จะสนับส่นุนต่อไปนะคะ
นี
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะพ่องานค่ะท่านนายแพทย์สุริยะเดลธีรตีนะคะ หรือคุณหมอเดลของเรานะคะ แล้วก็ท่านอธิบดีกรมการศาสนานะคะ
อันนี้ก็กำลังซ้อม
ที่ทำให้มี
ซ้อมสคริปต์อ่าพี่สองคนนี้เป็นพิธีกร
วันนี้นะคะก็อยากจะให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไป
นี่แล้วคุณป้าคนนี้นะคะทุกคน
ทุกๆรัฐบาลเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
แต่ว่าคุณพลอยมากนะคุณพลอยได้ฝากข้อคิดที่สำคัญไว้นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตลาดนัดคุณธรรมก็คือคุณธรรมประจำใจนะคะ
อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ถ้าพูดว่าคือคุณป้าที่เล่นเป็นคุณยายช่วย ทุกคนอาจจะออกกันเนี่ยนี่เราจะขึ้นไปพูด เป็นวิทยากรคู่กับคุณป้าด้วย
คุณธรรมเราทำได้อยากเป็น
เก๋มาก
สำหรับคนดีของเราท่านสุดท้ายครับ ท่านนี้เป็นเด็กกิจกรรมนะครับดูจากประวัติมาเรียบร้อยนะครับ ท่านเป็นคณะทำงานของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดปทุมธานีครับ เป็นตัวกลางในการเจรจาครับ ประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐในการผลักดันนโยบายต่างๆครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่กับเด็กและเยาวชน นอกจากนั้นยังมีการนำหลักธรรมทางศาสนาครับ มาใช้ในการจัดทำโครงงานคุณธรรมจนได้รับรางวัลชนะเลิศครับ ยิ่งกว่านั้นครับมีการประกวดครับบรรยายคุณธรรมระดับจังหวัดซะด้วย สำหรับเวลาว่างครับ คนดีของเรายังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ โดยการออกไปรับจ้างครับ ขายของต่างๆเพื่อแบ่งเบาช่วยเหลือภาระของครอบครัวครับ อีกทั้งยังเป็นจิตอาสาของ งานอาสาสภากาชาดด้วยครับเรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรมตลอดทั้งชีวิตมาจริงๆครับขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวภัครดาช้างพายจิตครับคนดีของจังหวัดปทุมธานีครับ
ตอนแรกคือไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเราอยากจะมีกิจกรรมเพื่อเอาไปติด portfolio เพื่อเข้ามหาวิทยาลัย เราก็เลยลองทำงานแบบหว่านดูไม่รู้ว่าชอบอะไรก็ทำหมดเลยค่ะ ใครชวนไปไหนหนูไปหมดเลย แต่พอมาเจองานด้านสังคมศาสนาคุณธรรมเนี่ยค่ะ เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเราทำออกมาได้ดี หลังจากนั้นพออินมากเรื่อยๆเราก็ไปแข่งโครงงานคุณธรรม ศิลปหัตถกรรมระดับชาติค่ะได้เหรียญทองมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโมคิดว่า มนุษย์เนี่ยคนหนึ่งเกิดมาใช้ทรัพยากรบนโลกไปเยอะมาก มันคงจะดีถ้าเราได้ตอบแทนได้ทำความดีได้ช่วยเหลือสังคม หนูมีคติอีกอย่างหนึ่งที่เขียนไว้ใน portfolio ตอนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มหาวิทยาลัยที่ที่ฝันไว้ก็คือ Life is too short but it can to be life when you think positive um, the good thing will happen ค่ะก็คือเมื่อเอาชีวิตเรามันสั้น แต่ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด แล้วเมื่อคุณคิดสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ
บุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจทำดีแล้วดีอย่างไรก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ดิฉันนางสาวศศิธรอุตมะค่ะ
และผมนายเดชพันธ์สวัสดีครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับช่วง Model Talk ค่ะ กับ
โอ้
ไม่ได้เรียกแม่จำปาเฉย
ไม่ช่วย ผมก็ไปดูแม่ในโรงมานะสนับสนุน
ๆไปดูภาคสองนะ
ได้เลยครับ
หมอแต่แต่แต่สับปะรดแม่ก็เป็นงั้นเที่ยว
อ่า
แม่เป็นงั้นเที่ยวสับปะเลอด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวผมติดตาม ใช่
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับงานสมัชชาคุณธรรม เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นวิทยากร ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน ครั้งหน้ารายการพักละค่าจะพาไปทำอะไร ฝากติดตามชมใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
งัดเขี้ยวมึง กูจะงัดเขี้ยวมึง